ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ โครงการเสร็จภายใน 5 สัปดาห์จริงๆ คุณธนินช่วยเล่าอุปสรรคหรือความยากในการนำเข้าวัตถุดิบนะครับ เพราะว่าโรงงานนี้ตั้งขึ้นด้วยเวลาเพียง 5 สัปดาห์ แล้วก็ต้องได้รับความร่วมมือจากวัตถุดิบจากต่างประเทศด้วย
ก็เนี่ยตรงวัตถุดิบตรงนี้แหละคือสำคัญเรามีเครื่องจักรไม่มีวัตถุดิบก็ไม่มีประโยชน์ตอนนั้นก็ซื้อมาจากหลายประเทศแล้วก็หายากอีกด้วยแล้วถ้าเมื่อไหร่อเมริกาประกาศบอกว่าทุกคนต้องใช้นี่นะโอ้โหตลาดขาดแคลนอีกนะวันนี้ก็ดร.ยุทธก็กำลังติดต่อกับกระทรวงพาณิชย์ว่าเรานี่นะไม่ใช่มาซื้อขายนะมันไม่ใช่มาขายเอากำไรนะในยามอย่างเงี้ยให้กับแพทย์ให้กับหมอกับนางพยาบาลนี่เป็นด่านหน้าเลยอยู่ในสนามรบเลยแหละไม่ใช่ทหารแล้วนะฉะนั้นเราต้องปกป้องหมอกับนางพยาบาลให้เข้มแข็งให้แข็งแรงไม่ติดเชื้อถึงจะมีกำลังไปช่วยเหลือประชาชน
เมื่อเช้านี้แจกไปแล้ว 100,000 ความคาดหวังเดิมที่คุณธนินเคยให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยคือผลิตได้เดือนละ 3 ล้านชิ้น อย่างนี้ก็แปลว่าจะต้องแจกวันละ 100,000 ชิ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่
ในทุกๆวัน
ไอ้3 ล้านชิ้นเนี่ยมันไม่ช่วยทั้งหมดประเทศไม่ได้หรอกแต่เราต้องช่วยถ้ามีเหลือก็เคยให้โรงพยาบาลเขาจะรู้เลยว่าน่าจะให้กับประชาชนที่มาหาหมอหรือจะปกป้องเขายังไงถ้าเราอยู่กับบ้านหรือเราปกป้องหลีกเลี่ยงโรคตัวนี้มันก็จะหายไปเอง
เมื่อ 5 สัปดาห์ก่อนเนี่ยแจ้งไว้ 100 ล้านบาทที่เป็นการผลิตหน้ากากอนามัยใช้หมดไหมครับ
วันนี้ยังใช้ได้แต่ถ้ายืดเยื้อไปอีกนะไม่พอแน่นอนเพราะว่าถ้าเลย3 เดือนเนี่ยแล้วก็ยิ่งทุกคนแย่งซื้อก่อนเรามีเครื่องจักรอยู่แล้วก็ไม่มีประโยชน์แต่ผมยังมีความเชื่อมั่นนะเพราะผมคิดอะไรเนี่ยผมคิดบวกเชื่อว่าเทคโนโลยีกับคนเก่งวันนี้กับอุปกรณ์ของโลกกับเรื่องนี้ไม่ใช่ของประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วนะมันเป็นปัญหาของโลกแล้วแล้วถ้าเป็นปัญหาของโลกแล้วมนุษย์ย่อมเก่งกว่าถ้าไม่ได้เก่งกว่ามนุษย์ตายไปหมดเกลี้ยงแล้วล่ะ
หลังจากประสบความสำเร็จในการตั้งโรงงานหน้ากากเรียบร้อยแล้ว CP มีความสนใจในการตั้งโรงงานยาหรือผลิตวัคซีนด้วยไหมครับ
เรามีโรงงานยาอยู่ในเมืองจีนแล้วแต่ยาคนเนี่ยที่เมืองจีนเนี่ยตอนนั้นขาดแคลนมากแล้วเราเป็นคนแรกที่ไปลงทุนเมืองจีนเรามีโอกาส
และสวัสดิภาพและความมั่นคงของพนักงานเครือ CP ทั้งโลก คุณธนินพอจะยืนยันความเป็นอยู่ของพวกเขาในช่วงวิกฤตนี้ยังไงได้บ้างครับ
คนเก่งเนี่ยหายากนะยังวันนี้ยังสร้างหุ่นยนต์เก่งเท่าคนไม่ได้นี่คือความสำเร็จของ CP คือคนพูดไปหมื่นครั้งก็คนเรามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆก็คือมนุษย์สร้างแหละครับสร้างเสร็จแล้วก็ต้องมนุษย์เอาไปใช้อีกนะ
ฉะนั้นจะไม่มีการเลิกจ้างคนหรือบุคลากรของ CP แน่นอน
ไม่มีอย่าง CPO เรายังประกาศจ้างคนอีก 20,000 คนนะ
อยากจะให้คุณธนินย้ำเรื่องนี้นะครับ กับอีกเรื่องก็คือย้ำว่าทุกโครงการของ CP ที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูง และอื่นๆเนี่ยจะมีการ delay หรือจะไม่ delay อย่างไร
ผมยังมองโลกในแง่ดีนะครับพอดีรถไฟความเร็วสูงอีก4 ปีกว่าสร้างเสร็จเนี่ยพอดีเลยครับเพราะทุกๆครั้งหลังวิกฤตแล้วเนี่ยเศรษฐกิจจะบูม อย่างก้าวกระโดดเลยถ้าจะรีแลก็รัฐบาลนะครับโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับหลังวิกฤต
ก็แปลว่าการก่อสร้างทั้งหมดของ CP จะไม่มีทางหยุด
ไม่มีทางหยุด
ตอนนี้ผู้ประกอบการหรือเจ้าของบริษัทอื่นๆมีปัญหากันเยอะเหมือนกัน คุณธนินอยากจะบอกผู้ประกอบการเหล่านั้นยังไงเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรคนครับ หลายที่มีความคิดเรื่องการเลิกจ้างพนักงานครับ
ทำไม CP ไม่ต้องเลิกจ้างคน เพราะธุรกิจของ CP เนี่ยเตรียมพร้อมอยู่ บางธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้นะ ไม่ใช่ CP เก่งนะ ไม่ใช่เขาไม่เก่งนะ อย่างท่องเที่ยวเนี่ยจะไปบอกว่าผมไม่ลดคนก็คนไม่มาเที่ยวเงินเขาก็มีจำกัดลดจ่ายไปก็ไม่ไหว อังกฤษเนี่ยชัดเลยฮะ อเมริกาก็ชัด อังกฤษบอกกับเจ้าของโรงแรมผมจ่ายให้พนักงานคุณ 80% ห้ามคุณเลิกจ้างคุณต้องดูแลต่อ แล้วหลังวิกฤตแล้วโอกาสมาแล้ว คุณค่อยไปจ่ายเงินเดือน ถ้าทำแบบนี้เนี่ยธนาคารก็ไม่มีหนี้เสีย ประชาชนก็ยังมีเงินไปจับจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มก็ยังเพิ่มอยู่ คนก็ไม่ตกงาน คุณอย่าไปเข้าใจผิดนะ จ่ายเงินเดือนให้เขาเนี่ยเขานี่ไปจับจ่ายภาษีเกิดขึ้นนะ
หลักการก็คือต้องจ่ายให้กับบริษัทที่ธุรกิจหยุด ถ้าธุรกิจไหนยังคงดำเนินก็รับผิดชอบเอง
อย่าง CP ไม่ต้องจ่าย มีหลายบริษัทรับผิดชอบเองได้ เพียงแต่ไปช่วยคนที่มีปัญหา อย่าให้เขาล้มหายตายจากไป เพราะเที่ยวนี้ไม่ใช่เขาทำไม่ดี ไม่ใช่ความผิดของใครแหละฉะนั้นรัฐบาลวันนี้หนี้เท่าไหร่ต้องเกิด เสียหายเท่าไหร่ รัฐบาลกู้มาให้เปาะให้ครบ รัฐบาลไทยเรารวยกว่าอังกฤษนะ อังกฤษ 80 เราร้อยเลย คนอาจจะหาว่าผมนี่เลยเถอะไม่เลยเถอะครับ แม้ว่าสร้างหนี้ไว้แล้วจ่ายระยะยาวอีก 10 ปี 20 ปี ก็ก่อไปสิ ประเทศไม่ล้มละลาย แล้วประเทศจะได้เงินอีกด้วยนะ เราเพียงกู้ 10% ของ GDP จิ๊บจ้อยมาก ยามอย่างนี้ออกพันธบัตรของรัฐบาลเครดิตดีมาก ดอกเบี้ยถูกด้วย แล้วก็มากู้ถูกๆ มาช่วยทุกอย่างมันก็อยู่รอดคนที่ตกงานมีเงินจับจ่ายเลี้ยงครอบครัวได้ สังคมก็ไม่เดือดร้อน ก็มีเงื่อนไขว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ผมจ่ายเงินเดือนแล้วอย่าอยู่เฉยๆนะ คุณต้องฝึกอบรมเตรียมพร้อมหลังวิกฤต คุณจะทำดีกว่าเดิมยังไง คุณจะบริการลูกค้าดีกว่านี้ได้ไง พอหลังวิกฤตเราวิ่งเลย คนอื่นยังอ่อนแออยู่ แล้วไม่เสียเปล่าหรอกครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ต้องไปลด ภาษีอื่นๆไม่ต้องลด เอาเงินเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันอยู่ในภาวะปกติ แล้วรัฐบาลก็เก็บภาษีปกติ เงินอันนี้หมุนไปหมุนมาก็หมุนเข้า รัฐบาลละละถ้าผมพูดอย่างนี้นะแล้วรัฐบาลนึกว่าธนินพูดเห็นแก่ตัวเองไม่ใช่ผมเห็นแก่ประเทศ ประเทศไทยอยู่ไม่ได้ผมอยู่ได้ยังไงเขาถามสิผมก็ส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะบอกว่าผมไม่รักเมืองไทยผมรักเมืองไทยที่สุดเลยนะถ้าเสียหายผมเสียหายมากที่สุดฉะนั้นผมไม่ได้คิดว่าเป็นประโยชน์ส่วนตัวผมไม่ใช่ผมคิดทุกอย่างเนี่ยเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชน